สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์ตัวแรงของเราเหมือนเดิมครับ ทำงานผ่านสามรอบค่ำนะพี่น้อง รอบค่ำครับ โอ้ สุดจริงๆนะครับสำหรับเสี่ยมืดครับ หกหกสี่ศูนย์ รถยังแข็งแรงแข็งแกร่งดีนะพี่น้อง รุ่นยอดฮิตครับ ดินสวยนะพี่น้องเสี่ยมืดครับวันนี้ก็ จัดกันยาวๆให้พี่น้องได้ดูครับสำหรับหน้างานพันสามครับ หกหกสี่ศูนย์ขนาดเก้าสิบแรงม้านะครับ อยู่กับหน้างานเช่าที่เหมือนเดิมนะครับ เช่าที่ยี่สิบไร่ครับ ค่ำแล้วนะครับน่าจะไถไม่เสร็จนะครับพรุ่งนี้น่าจะมาน่าจะได้มาลุยต่อนะครับพรุ่งนี้ครับ น่าจะได้มาลุยต่อครับ วันเดียวน่าจะไม่จบหรอกครับ เพราะว่าพื้นที่มันก็ ค่อนข้างจะเยอะนะพี่น้อง เพราะว่า ก็ไถพันสามพันสามมันก็ไม่ใช่ว่าจะไปเร็วเสมอไปนะพี่น้องเพราะว่าพื้นที่มันก็ มีแต่ไม้ยางพาราครับ ต้องค่อยๆไถไปเรื่อยๆครับ นี่แหละพี่น้องงานง่ายก็ง่ายงานยากก็ค่อยๆไถไปครับ จัดไปให้พี่น้องได้ดูครับแบบยาวๆครับ หน้างานของฟอร์ดหกสี่ศูนย์ของเราครับ โอ้ ดินก็สวยนะพี่น้อง หน้างานเช่าที่ไร่ละพันผมว่า พอเช่าครับพอเช่าเลยครับ เพราะว่าปลูกมันนี่ผมว่าน่าจะสวยมากครับ หน้างานพันสามทำของตัวเองครับ โอ้หน้างานนี้น่าจะได้เดินยาวนะพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่มันก็ยาวนะพี่น้อง ถ้าสั่นไปก็ขออภัยไว้นะล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันยาวครับ ก็ คลิปนี้ก็จะค่ำแล้วนะครับก็ จะขอถ่ายเป็น อี พี สุดท้ายครับน่าจะได้กลับบ้านแล้วครับเพราะว่าก็ค่ำแล้วนะพี่น้อง เพราะว่าก็มาไกลนะครับประมาณ หกเจ็ด โลครับ เพราะว่าจะได้กลับบ้านแล้วครับ มาตั้งแต่เช้าจนยันค่ำเลยนะครับ มาลงทุนมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูเป็น มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูแบบเป็นทางการเลยนะครับ แบบมันๆครับ ลงทุนอยู่ทั้งวันนะพี่น้อง อยู่ทั้งวันเพื่อจะเก็บคลิปนี้โดยเฉพาะเลยครับ โอ้เข้าดีนะพี่น้อง เข้าดีมากๆครับ โอ้ รอบเครื่องต่ำๆครับ สูสีครับสูสี แต่ว่าฝั่งเสียมืดก็จะมีแต่ไม้ยางนะครับไถเร็วไม่ได้ครับ โอ้พี่น้องดูดิ ขาดเลยนะครับ ลากยางขาดเลยครับ นี่แหละผมถามว่าทำไมถึงว่าไถกับ พื้นที่ที่มีรากยางแบบนี้มันอันตรายครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ